นานมาแล้ว คนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านห้วยตะโก ดงพญาไฟ เคยเล่านิทานปรัมปราให้ลูกหลานฟังสืบต่อกันมาว่า ในป่าลึกบางแห่งมีแก้วมณีนางไม้อยู่ แก้วมณีนางไม้เป็นดวงแก้วศักดิ์สิทธิ์ลูกกลมๆขนาดเท่าผลมะนาว เป็นดวงใสๆคล้ายลูกแก้วธรรมดา แต่พอถึงคืนวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำตอนเที่ยงคืนมันจะแสดงความวิเศษออกมา โดยจะเปล่งแสงรัศมีสีทอง เป็นประกายวูบวาบให้เห็นเป็นที่น่าอัศจรรย์ แก้วมณีลี้ลับนี้หายาก เป็นของรักของหวงของผีนางไม้ ผีนางไม้บางตนเท่านั้นจะมีแก้วมณีวิเศษนี้ ด้วยเหตุนี้ ผีนางไม้จึงซ่อนรักษามันไว้อย่างดีในต้นไม้ที่เธอสิงอาศัยอยู่เชื่อกันว่าหากมนุษย์คนใดได้มาครอบครองจะโชคดี จะสามารถต่อรองบังคับให้ผีนางไม้บอกขุมสมบัติที่มีอยู่ในแดนดงตามความปรารถนาทุกประการ มีใครเคยได้มันมาแล้วหรือยังปู่ พวกลูกหลานพากันสนใจไต่ถาม ไม่มีหรอก ผีนางไม้มันหวง มันเป็นผีมีฤทธิ์มาก คนที่แสวงหาแก้วมณีนางไม้จะต้องเสี่ยงภัย เป็นอันตราย บังเกิดความวิบัติต่างๆนานา นั่นคือเรื่องราวที่เล่าลือสืบต่อกันมาในหมู่บ้านห้วยตะโก พวกเด็กๆและคนหนุ่มที่มีจิตใจกล้าหาญชอบผจญภัยต่างคิดใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของ แม้นายพรานบางคนที่เข้าไปในป่าล่าสัตว์ก็พากันเสาะแสวงหาอยู่เสมอเช่นกัน แต่ยังไม่มีใครสักคนได้พบได้เห็นเลย กาลเวลาผ่านพ้นไปนานจนเรื่องนี้เกือบจะถูกลืมเลือนไปแล้ว อยู่มาวันหนึ่งตอนปลายฤดูหนาว มีพรานสองคนสะกดรอยตามกวางใหญ่ตัวหนึ่งไปไกลจนถึงกลางป่าลึก แต่ตามมันไม่ทัน ขณะนั้นเป็นเวลามืดค่ำจึงจำใจต้องพักแรมกันอยู่ในดง ตรงจุดที่พักอยู่เป็นเพิงหิน แวดล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นานาชนิด เช่นไม้ยาง ไม้มะค่า ไม้แดง ไม้ก่อ และไม้ตะเคียน ต้นไม้บางต้นมีเถาวัลย์เกาะเกี่ยวพันอยู่ คล้ายถูกงูขนาดใหญ่ยาว โอบรัด เวลาลมพัดปลายเถาวัลย์บางเส้นที่ห้อยย้อยลงมาจะเคลื่อนไหวคล้ายงูที่กำลังส่ายตัว ส่ายหัวอย่างน่ากลัว พรานทั้งสองหาฟืนได้ไม่มากเพราะมืดค่ำจึงก่อไฟเป็นกองเล็กๆพอให้เกิดความอุ่นใจเท่านั้น โชคดีหน่อยที่คืนนี้เป็นคืนเพ็ญ พอตะวันลับหายไปไม่นานดวงจันทร์เต็มดวงก็ลอยเด่นขึ้นมาแทนส่องแสงนวลใหญ่ วันนี้โชคไม่ดีเลยเรา เหนื่อยแทบตายไม่ได้อะไรเลยมาเสียเวลาเปล่าๆปลี้ๆพรานคงพูดแล้วถอนใจขว้างยามวนที่จวนหมดแล้วลงพื้นเอาหินทุบๆเป็นเพราะไอ้กวางบ้านั่นทีเดียวหลอกให้เราตามมาแล้วหลบหายไปพรุ่งนี้หากพบมันอีกแล้วก็พอจะยิงให้พรุนทั้งตัวเลย พรานผันก็บ่นด้วยน้ำเสียงที่แค้นเคืองเช่นกัน ประมาณสองทุ่มไฟที่ก่อไว้ก็หมดเชื้อและมอดดับเหลือเพียงถ่านแดงๆให้เห็นเพียงเล็กน้อยป่ารอบตัวเหน็บหนาว นกฮูกนกแสกค้างคาวบินวนเวียนเสียงบ่างกรีดร้องเล็กแหลมเขย่าขวัญคล้ายเสียงผู้หญิงที่ทุกข์ทรมานครวญครางดังแว่วมา ผลัดกันนอนนะกลางป่าลึกเราจะประมาทไม่ได้ แกนอนก่อนเถอะถึงเวลาข้าจะปลุกแกเองพรานคงบอกจุดยาอีกมวนดูดพรานผันก็นอนต่างฝ่ายต่างรู้หน้าที่ของตน ครั้นพอห้าทุ่มพรานผันก็ตื่นขึ้นมาเป็นยามแทนบ้างเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนดึกดื่นน้ำค้างลง พรานผันซึ่งอยู่ยามผลัดสองเหลียวแลไปท่ามกลางดงไม้ใต้แสงจันทร์ซึ่งมีเสียงหมาในหลายตัวกำลังส่งเสียงหอนเยือกเย็นดังวังเวงจนขนหัวลุกสู้สู้แล้วทันใดนั้นเขาก็ต้องสะดุ้งเพราะได้เห็นภาพประหลาดเป็นดวงแสงสีทองเปล่งประกายวูบวาบวูบวาบพราวโพลงอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่งห่างออกไปประมาณไม่เกินร้อยเมตรตอนแรกคิดว่าเป็นแสงผีโพงหรือผีกระสือใจหายวาบสั่นระทึกเยือกไปทั้งตัวเลยทีเดียวแต่พอตั้งสติได้จึงข่มใจจ้องดูต่อไปเห็นมันลอยลงมาอยู่เหนือพื้นดินตรงโคนไม้อยู่ครู่หนึ่งก็ลอยเลื่อนช้าๆกลับขึ้นไปอีกลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงเปล่งรัศมีประกายงดงามน่าประทับใจ ไม่ใช่แสงผีโพงผีกระสือแน่ๆพรานผันรีบสะกิดปลุกพรานคงให้รู้สึกตัวตื่นพลางกระซิบบอกว่า คงตื่นเร็วดูนั่นไฟอะไร พรานคงก็ความรู้สึกไวรีบลุกขึ้นทันทีมองไปทางทิศที่พรานผันชี้พอได้เห็นก็เอามือขยี้ตาอุทานพูดเบาๆว่า เอ๊ะไฟอะไรผีโพงหรือเปล่านะ ไม่ใช่หรอกหากเป็นผีโพงมันต้องไปที่อื่นบ้างสิแต่นี่มันลอยขึ้นลอยลงอยู่ที่ต้นไม้ต้นเดียวเท่านั้น พรานผันบอกอีกไฟประหลาดดวงนั้นเปล่งประกายอยู่นานทีเดียวจึงค่อยๆรีแสงลงแล้วมืดดับวับไป พรานผันซึ่งจ้องดูอยู่บังเอิญนึกถึงบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาได้จึงพูดกระซิบด้วยความตื่นเต้นว่า ไม่ใช่ไฟธรรมดาแล้วละคงเอ้ยหรือว่าหรือว่ามันจะเป็นแก้วมณีนางไม้อย่างที่คนแก่คนเฒ่าเขาเล่าลือกัน พรานคงพอได้ฟังก็ตาลุกวาวหายง่วงกระซิบพูดอย่างเห็นด้วยทันทีว่า อ๋อจริงด้วยแก้วมณีนางไม้ต้องเป็นแก้วมณีนางไม้แน่โชคใหญ่ของเราแล้วถึงไม่ได้กวางเราก็จะได้สมบัติแทนสมบัติในดงพญาไฟ ทั้งพรานคงและพรานผันต่างอัศจรรย์ต่อภาพที่ได้เห็นกับตาส่วนในใจก็วาดหวังถึงขุมสมบัติในตำนานว่าจะต้องมีอยู่จริงๆพรุ่งนี้เราไปดูกัน นัดหมายกันดังนั้นแล้วต่างคนก็นึกเพ้อฝันกระหยิ่มยิ้มย่องครั้นพอดวงตะวันลอยโผล่พ้นสันเขาส่องแสงก็พากันเดินไปยังต้นไม้ที่เห็นอยู่เมื่อคืนพอไปถึงก็พบว่ามันเป็นต้นตะเคียนใหญ่ขนาดไม่ต่ำกว่าสองคนโอบต้นสูงลิ่วมีกิ่งก้านสาขาใบดกหนามีโพรงอยู่ตรงกลาง มันต้องอยู่ในโพรงนั่นเราต้องพิสูจน์ พูดบอกกันแล้วก็ต่างพากันหาทางจะปีนขึ้นไปยังโพรงตะเคียน แต่ยังไม่ทันจะได้ปีนพลันก็มีบางสิ่งบางอย่างโผล่พรวดชูคอออกมาแผ่แม่เบี้ยคูฟ่อฟ่ออย่างน่าสะพรึงกลัว เฮ้ยงูงู พรานคงอุทานพรานผันสติดีตวัดปืนประทับบาแล้วยิงไปหนึ่งนัดเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวเจ้าอสรพิษตัวนั้นพลุบหัวหายเข้าไป มันถูกปืนแล้ว พรานคงตะโกนแต่บัดดลสิ่งที่ไม่คาดฝันก็บังเกิดตามมานั่นคือเจ้างูตัวนั้นมันโผล่ออกมาอีกคราวนี้ไม่ได้มีเพียงตัวเดียวแต่มีถึงสามตัวมันชูคอแผ่แม่เบี้ยอึดใจเดียวก็พุ่งตัวลงจากโพรงไม้ตกกระทบพื้นดินดังตุบ ตุบตุบทำท่าจะเลื้อยไล่ หนีแล้วหนีแล้ว พรานคงตกใจกลับหลังหันวิ่งหนีพรานผันก็วิ่งตามทันทีไม่รอช้าเพราะมันมีหลายตัวมันรวดเร็วมากปืนยิงไม่ถูกมัน พรานทั้งสองวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตพักใหญ่ต่อมาจึงรอดพ้นจากพวกงูเหล่านั้นได้พรานผันพูดปนหอบฮักๆว่า ในโพรงนั้นต้องมีแก้วมณียังมีงูเฝ้าถึงสามตัวแค่เราพูดว่าจะขึ้นไปเอามันก็แสดงให้เห็นมันต้องเป็นงูผีแน่นอน ด้วยความโลภอยากได้ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งพรานคงและพรานผันจึงพากันไปปรึกษากับหมออาคมที่มีเวทมนต์ขลังคนหนึ่งเป็นคนต่างหมู่บ้านหมอผีอาคมคนนั้นพอรู้ก็ตาลุกวาวพูดอย่างตื่นเต้นดีใจว่า ข้าเองข้าจะพาพวกแกไปเอาแกรู้ไหมแก้วมณีนางไม้นั่นมันมีจริงข้าก็เคยได้ยินมาจากครูอาจารย์ของข้า แต่งูผีมันดุมากนะพ่อหมอมีสามตัวน่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ยเรื่องเล็กข้าปราบพวกมันได้ไม่พอมือข้าหรอก ตาหมออาคมแสดงความกระตือรือร้นมั่นอกมั่นใจเตรียมการเตรียมอุปกรณ์นัดหมายกันพอถึงวันพระแรมแปดค่ำต่อมาก็พากันเดินทางไปยังจุดหมายคือใต้เพิงหินกลางดงแห่งนั้น คนทั้งสามไปซุ่มรอดูอยู่จนถึงเที่ยงคืนและต่างก็ได้เห็นภาพดวงแก้วมณีลี้ลับฉายแสงเป็นประกายอยู่ที่ต้นตะเคียนใหญ่อีกครั้งหมออาคมเมื่อเห็นก็อุทานด้วยความลิงโลดใจว่า ใช่แน่นอนแก้วมณีนางไม้แน่แน่พรุ่งนี้เช้าข้าจะพาพวกแกไปตอนกลางคืนเอาไม่ได้อาถรรพ์นางไม้มันแรง ครั้นพอรุ่งเช้าซึ่งเป็นวันแรมเก้าค่ำก็พากันไปยังบริเวณต้นตะเคียนอย่างระมัดระวังเมื่อไปถึงพรานคงก็ชี้มือบอกหมออาคมว่า ในโพรงนั่นพ่อหมอมันอยู่ในโพรงแต่มีงูรักษาอยู่ต้องระวังนะ พอสิ้นคำของพรานคงเท่านั้นพลันงูเห่าดงสามตัวก็ชูคอออกมาแผ่แม่เบี้ยคูด้วยท่าทางดุร้าย พรานคงกับพรานผันถอยหลังกรูดประทับปืนเตรียมยิงกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะเห็นฤทธิ์ของเจ้างูผีนั่นมาครั้งหนึ่งแล้ว อย่ายิงเฉยไว้ข้าจะจัดการเองลูกปืนทำอะไรมันไม่ได้หรอก หมออาคมพูดห้ามแล้วล้วงหยิบบางสิ่งบางอย่างออกมาจากย่ามจ้องเขม็งไปยังงูร้ายในโพรงแล้วทันใดนั้นทุกคนก็ได้เห็นมันพุ่งตัวลงมายังพื้นดินพอลงมาแล้วก็ชูคอแลบลิ้นแผลบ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 ทำท่าจะพุ่งเข้ามาฉกกัดพรานคงกับพรานผันถอยหลังกรูดแต่หมออาคมยืนนิ่งไม่ถอยบริกรรมมนต์ขว้างทรายเสกในกำมือเข้าใส่อย่างรวดเร็วเมื่อถูกซัดด้วยทรายเสกภาพของงูร้ายก็หายวับไปในฉับพลัน มันหายไปแล้วพ่อหมอเก่งจริงๆพรานคงอุทานแทบไม่เชื่อในสายตา มันเป็นภาพลวงเท่านั้นไม่ใช่งูจริงหรอกต่อไปก็ถึงทีของผีนางไม้พวกแกคอยดูอาคมของข้า หมออาคมจ้องสายตาที่ดุดันไปยังโคนต้นตะเคียนมือขวากำหวายเส้นหนึ่งยาวประมาณเมตรเหงือง่าพลางพูดตะคอกใส่ว่า ผีนางไม้ตนใดที่สิงอยู่ต้นตะเคียนนี่จงออกไป ข้าไม่อยากจะทำร้ายเจ้าให้ถึงตายข้าต้องการเพียงแก้วมณีไปจงรีบหนีไป สิ้นคำพูดไล่ของหมออาคมกิ่งก้านตะเคียนก็สั่นหวั่นไหวราวกับถูกลมพัดเขย่าอย่างน่ากลัวใบแห้งใบสดนับร้อยใบร่วงพลูลงมา ออกไปอย่าลองดีกับข้านะหมออาคมข่มขู่สำทับแล้วฟาดหวายในมือลงไปที่โคนต้นตะเคียนอย่างแรงสองทีพลันก็บังเกิดเสียงหวีดร้องอย่างเจ็บปวดของผู้หญิงลึกลับดังลั่นมาอย่างชัดเจนแต่ไม่เห็นตัวพรานสองคนสะดุ้งขนลุกสู้ต่อเหตุการณ์อันประหลาดอัศจรรย์ ออกไป ออกไป หมออาคมตวาดแล้วเคี่ยนซ้ำเป็นครั้งที่สามผีนางไม้ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน หากยังขืนดื้อดึงอยู่ข้าจะฟันด้วยมีดหมอเล่มนี้นะ หมออาคมคำรามดึงมีดหมอปลายแหลมที่เตรียมไว้ออกมาขยับเข้าไปใกล้เงื้อง่าทำท่าจะฟัน น่าประหลาดยิ่งนักเสียงผีนางไม้หวีดร้องกรีดเสียงสูงยังตกใจกลัวเงาดำๆเลือนลางของผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งวูบออกจากโคนต้นตะเคียนอย่างรวดเร็วเห็นผมยาวสยายเงาร่างลี้ลับตนนั้นพุ่งหายวับเข้าไปในหมู่แมกไม้หนาลมป่าพัดอื้ออึงและมีเสียงร้องไห้ยังแค้นเคืองเจ็บใจดังมาท่ามกลางกระแสลมว่า ไอ้พวกคนชั่วพวกแกจะต้องพบกับความวิบัติจะต้องพบกับความวิบัติกันทุกคน พรานคงพรานพันได้ยินก็หันไปมองตากันรู้สึกสยองใจประวันพรั่นพรึงต่ออาถรรพ์ของผีนางไม้ต้นตะเคียน ไม่ต้องกลัวข้าปราบมันได้มันไปแล้วรีบทำบันไดไปพาดที่โพรงนั่นเถอะพรานทั้งสองไม่รอช้าช่วยกันตัดไม้มาทำบันไดยาวพาดกับต้นตะเคียนแล้วจับไว้ให้หมออาคมปีนขึ้นไปเพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ได้ดวงมณีลี้ลับของผีนางไม้ตนนั้นมามันเป็นลูกแก้วใสสีทองแวววาวลูกขนาดผลมะนาวตรงตามตำนานที่เล่าลือ ข้าจะเป็นคนเก็บไว้คืนนี้นางผีนั่นมันจะต้องมาเอาคืนข้าจะต่อรองกับมันให้เอาสมบัติมาแลก หมออาคมบอกเก็บแก้วมณีนางไม้ไว้แล้วพากันเดินกลับไปยังใต้เพิงหินอันเป็นที่พักแรม ช่วยกันทำคบเพลิงคืนนี้เราต้องใช้เตรียมฟืนไว้ก่อไฟด้วยส่วนข้าจะวงด้ายสายสิญจน์ป้องกันขณะทำพิธี หมออาคมสั่งต่างคนต่างช่วยกันเตรียมอุปกรณ์พอฟ้ามืดลงก็ก่อไฟจุดคบเพลิงสว่างโพลงไปทั่วบริเวณทุกคนไปนั่งรวมกันอยู่ในวงสายสิญจน์รอคอยเวลาให้ผีนางไม้ปรากฏตน สองทุ่มคืนแรมสิบค่ำทั่วแนวป่ามืดเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นรีดริงเรไรที่ตามปกติจะร้องเส่งแซ่แต่คืนนี้ไม่มีเลยทำให้บรรยากาศวังเวงน่าพิศวงภายในวงสายสิญจน์ที่คนทั้งสามนั่งอยู่ตรงด้านหน้ามีลูกแก้วมณีวางไว้แก้วมณีดวงนั้นกระทบกับแสงไฟที่ส่องมาเป็นประกายแวววาวอยู่ตลอดเวลามันงดงามแต่ก็แฝงไว้ด้วยความลึกลับน่าสะพรึงกลัวทันใด จู่ๆป่าที่เงียบสงัดก็บังเกิดกระแสลมแรงพัดมาวูบวูบจนเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ในกองสะบัดวูบวาบหวั่นไหวหมออาคมคว้ามีดหมอถือกระชับหันมาบอกพรานทั้งสองด้วยเสียงตื่นเต้นว่า มันมาแล้วตั้งสติไว้อย่าตกใจข้าจัดการเอง พรานคงพรานผันมองหาแต่ไม่เห็นสิ่งใดต่างพากันอกสั่นขวัญระทึกแล้วอึดใจเดียวก็เกิดเสียงดังตุบคราวนี้ได้เห็นชัดเจนเป็นก้อนกลมๆขนาดผลมะพร้าวสีดำๆกลิ้งหลุนๆพุ่งเข้ามาทางวงสายสิญจน์อย่างรวดเร็วมันมาหยุดกึกอยู่ห่างไปแค่วาเดียวเป็นหัวของผู้หญิงที่น่าสะพรึงกลัวผมยาวสยายแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหลอนอ้าปากแสยะยิ้มพูดเสียงแหบๆขึ้นว่า เอาดวงแก้วคืนมา เอาดวงแก้วคืนมา หมออาคมเห็นก็วางมีดลงกำสายเสกซัดใส่อย่างแรงจนภาพผีร้ายนั้นหายวับไป นางผีอย่ามาหลอกข้าเสียเวลาเลยข้าไม่กลัวหรอกหากอยากได้แก้วมณีคืนก็จงปรากฏตัวออกมาดีๆแล้วพูดตกลงกันเร็วเข้า อย่าชักช้านะอาคมของข้าเหนือแกแกไม่มีทางชนะข้าได้ ตาหมอผีทำเสียงคล้ายเยาะหยันครู่ต่อมาก็มีเสียงลมพัดอู้อู้มาอีกคราวนี้ปรากฏเป็นร่างของผู้หญิงผมยาวก้าวออกมาหยุดยืนอยู่ดวงตาทั้งคู่แดงทะมึงถึงเต็มไปด้วยความแค้นเคือง เอาแก้วมณีของข้าคืนมาข้ามาเอาแก้วมณี อยากได้ก็เอาทองคำแท่งมาแลกข้าอยากได้ทองคำ หมออาคมสั่งเสียงเด็ดขาดผีนางไม้ก็หายวับไปแต่ครู่ต่อมาก็ปรากฏตัวพร้อมด้วยทองคำเป็นประกายแวววาวในมือพรานคงพรานผันใจเต้นระทึกตาลุกวาวต่อภาพที่น่าพิศวงนั้นส่วนหมออาคมก็พูดว่า ไม่พอไปเอามาอีกพวกข้ามีสามคนแท่งเดียวไม่พอหรอกไปเอามาอีกเอามาให้ครบคนละสิบแท่งแลกกับดวงมณีเร็วเข้า ผีนางไม้หายวับไปอีกครู่หนึ่งก็กลับมาพร้อมด้วยตะกร้าใบใหญ่มีทองคำแท่งอยู่เต็มยื่นให้ทำหน้าตาทะมึงถึงยังโกรธแค้นพลางพูดว่า เอาไปและเอาดวงแก้วมณีคืนมา เอาวางลงชิดกับด้ายสายสิญจน์นั่นแหละ หมออาคมสั่งอย่างถือไพ่เหนือกว่าครั้นนางผีวางตะกร้าทองลงแล้วแกก็เอื้อมมือไปลากเข้ามาแล้วดึงออกมานับมีสามสิบแท่งเป็นประกายแวววาวเข้าตาคนทั้งสามที่ต่างมองแทบไม่เชื่อในสายตาต่างคนต่างคว้าตะครุบแท่งทองคำมาเป็นของตนได้คนละสิบแท่งพอดีพรานคงพรานผันสั่นเทิมไปทั้งตัวด้วยความดีใจแต่ทันใดนั้นหมออาคมก็พูดลั่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่พอข้าเป็นหัวหน้าต้องได้มากกว่าคนอื่นไปเอามาให้ข้าอีกสิบแท่งไปเอามาเดี๋ยวนี้ นางผีกรีดร้องเสียงดังกระทืบเท้าชี้หน้าตาหมออาคมว่า ไอ้คนโลภข้าให้พวกแกคนละสิบแท่งแล้วนะเอาดวงมณีข้าคืนมา ฝ่ายพรานผันซึ่งนั่งตาลุกโพลงอยู่ก็พูดขึ้นบ้างว่า ข้าก็จะเอาอีกสิบแท่งข้าเป็นคนเห็นแก้วมณีก่อนใครข้าก็ควรจะได้เพิ่มอีกเช่นเดียวกัน นางผีกรีดร้องหันขวับไปทางพรานผันตวาดชี้หน้าอย่างแสนแค้นว่า ไอ้คนโลภได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ พวกแกจะต้องพบกับความวิบัติข้าขอสาปแช่งพวกแก พรานคงตกใจจนตัวสั่นพูดห้ามเพื่อนๆที่มาด้วยกันด้วยความรู้สึกละอายว่า พอแล้วพ่อหมอเจ้าผันแค่คนละสิบแท่งก็พอแล้วอย่าต่อรองบังคับเขาอีกเลยพอเถอะคืนแก้วมณีให้เขาไป ผีนางไม้ได้ยินดังนั้นก็หันมามองพรานคงดวงตาวาวโรดมีแววอ่อนลงแต่ตาหมออาคมขัดใจหันมาตะคอกใส่พรานคงว่า ไอ้คงไอ้โง่แกไม่เอาก็ช่างอยู่เฉยๆเถอะ พรานผันก็เช่นกันความโลภมันบังตาพูดละล่ำละลักขึ้นว่า ข้าเอาเจ้าคงแกอย่างโง่หน่อยเลย พรานคงได้ยินเช่นนั้นก็เงียบนิ่งอึ้งไปไม่กล้าปริปากหมออาคมขวาแก้วมณีขึ้นมากำไว้คูสำทับขึ้นอีกว่า อย่าชักช้าไปเอาทองคำมาเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นแก้วมณีของแกจะต้องถูกไฟเผา พูดแล้วก็ลุกพรวดพราดทำท่าจะโยนแก้วมณีดวงนั้นเข้ากองไฟตาขวางใส่นางผีอย่างไม่เกรงกลัว นางผีหวีดร้องสุดเสียงขึ้นยกมือห้ามเป็นพลวันว่า อย่าอย่านะได้โปรดเถอะอย่าทำอย่างนั้นแก้วมณีมีค่าสำหรับฉันทองไม่มีแล้วหมดแล้วจริงๆ ผีนางไม้คร่ำครวญร้องไห้วิงวอนด้วยท่าทางและน้ำเสียงที่น่าเวทนาเสียงร้องของเธอก้องสะท้อนไปทั่วแดนดงยามรัตติกาลแต่หมออาคมไม่ยอมไม่เห็นใจความโลภบังตาสิงใจเสียแล้วเฝ้าแต่พูดขู่เข็นว่า ไปเอามาไปเอามา ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดมากขึ้นมากขึ้นอยู่นั้นพลันก็ปรากฏภาพของใครบางคนผุดวาบขึ้นมาทางเบื้องหลังของนางตะเคียนเป็นชายรูปร่างใหญ่กำยำล่ำสันสูงไม่ต่ำกว่าสามเมตรตาแดงโชนราวกับเปลวไฟเมื่อปรากฏกายแล้วก็ตวาดด้วยเสียงดังปานฟ้าผ่าว่า หยุดนะเจ้าคนโลภแกจะโยนแก้วมณีนางไม้เข้ากองไฟไม่ได้ข้าคือเจ้าปู่ดงพญาไฟผู้พิทักษ์แดนป่าใหญ่แห่งนี้ข้าดูพฤติกรรมของพวกแกมานานพวกแกมันไม่มีสัจจะโลภจัดได้เท่าไรก็ไม่พอทำตัวเยี่ยงโจรข่มเหงนางตะเคียนที่ไม่มีทางสู้ดีละอยากได้มากนักใช่ไหมทองของข้าก็มีข้าจะให้พวกแกให้สมใจ ฮ่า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  พูดบอกดังนั้นแล้วก็หัวเราะลั่นโยนบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในวงสายสิญจน์มันเป็นทองคำแท่งขนาดใหญ่กว่าของผีนางไม้จำนวนสามแท่งพอตกถึงพื้นก็สะท้อนกับแสงไฟเป็นประกายวับวับหมออาคมกับพรานผันกระโจนเข้าตะครุบราวกับหมาหิวจัดที่เห็นชิ้นเนื้ออันโอชาพรานคงยืนนิ่งตกตะลึงตัวสั่นเจ้าปู่ดงพญาไฟก็ตวาดซ้ำเสียงลั่นว่า อ้าวแล้วเจ้านั่นล่ะไม่อยากได้กับเขาหรือไงทำไมไม่เอากับเขาเล่า พรานคงพูดไม่ออกได้แต่ยืนกรอกตาหมออาคมกับพรานผันตะโกนเกือบจะพร้อมกันพุ่งตัวเข้าไปคว้า ข้าเอาข้าก็เอาข้าจะเอาเอง แล้วบัดดลนั้นสิ่งไม่คาดคิดคาดฝันก็เกิดขึ้นจู่ๆทองคำแท่งใหญ่บนพื้นก็กลายเป็นงูมหึมาแผ่แม่เบี้ยจังก้าแลบลิ้นแผลบๆพุ่งเข้าฉกที่ใบหน้าของหมออาคมจนหงายหลังไปอย่างแรงพรานผันตกใจแทบสิ้นสติกระโดดหนีแต่ไม่ทันแล้วเจ้างูผีหันมาฉกวูบเข้าที่หัวจนขมำฟุบลงกับพื้นดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดส่งเสียงร้องโอดโอยโหยหวนดังลั่นไป พรานคงได้สติกระโจนหนีออกไปทางด้านข้างเอาชีวิตรอดเขาวิ่งวิ่งเสียงผีเจ้าปู่ดงพญาไฟหัวเราะอย่างน่าสะพรึงกลัวดังแว่วมาพรานคงวิ่งไปวิ่งไปกลัวแทบขาดใจเหนื่อยหอบสุดประมาณแต่ก็ยังคงวิ่งไปท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนแรม แล้วตอนสายๆของวันต่อมาก็มีคนเห็นร่างของพรานคงนอนคว่ำหน้าสลบไสลอยู่ชายป่าหลังวัดห้วยตะโก ชาวบ้านช่วยกันหามเข้าไปในวัดและทำการปฐมพยาบาล พรานคงพอฟื้นแล้วก็ละล่ำละลักเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังถึงอาถรรพ์ของมณีนางไม้ผีนางตะเคียนและผีเจ้าปู่ดงพญาไฟที่ลี้ลับในดงนั้นพอเล่าจบแล้วก็ตัวสั่นงันงกหน้าซีดขาวพร่ำเพ้อพูดซ้ำๆอยู่แต่ว่า มณีนางไม้มณีนางไม้โอ้น่ากลัวเหลือเกินน่ากลัว และนับตั้งแต่นั้นเรื่องมณีนางไม้ก็ถูกเล่าลือเป็นตำนานของหมู่บ้านห้วยตะโกดงพญาไฟ เรื่อย มา